หมูกระเทียมน้ำขลุกขลิกมาแล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้ออเดอร์ลูกค้านะคะ ออเดอร์หน้าร้านนะคะ ในแอปก็ยังขาย นี่นะคะไข่ดาว อันนี้คือตักแล้วนะคะ กล่องนี้ราคาหน้าร้าน หกสิบห้า บาทนะคะเพื่อนๆ พร้อมไข่ดาวนะคะ แต่ราคาในแอปเราจะบวกตาม จี ที นะคะ ราคาจะแพงกว่าหน้าร้านนะคะ เพราะว่าราคาในแอปหนึ่งนั่งสวยๆ อยู่ที่ห้อง ไม่ต้องออกมานั่งกดบัตรคิวนะคะ ลูกค้าก็ได้ทาน นั่งเล่นโทรศัพท์สวยๆ ค่ะ รอพี่ไรเดอร์ไปส่งนะคะ ถ้าราคาในแอปเนาะ แล้วก็เมย์จะบอกว่าราคาในแอปเมย์เก็บคูปองได้นะจ๊ะ อันนี้นะคะพอใส่เสร็จนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ข้าวหมูกระเทียมไข่ดาวนะคะ อันนี้กระเทียมกรอบกรอบร้าน The Bee แซ่บอีหลีรามอินทราซอยห้านะคะ เพื่อนๆคนไหนหิว สั่งได้เลยนะคะ ร้านเปิด หกโมงเย็น ปิด ตีสามครึ่งนะคะ ไลน์ แมน โรบินฮูด ช้อปปี้ สั่งได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ทุกแอปมีคูปองนะคะ เพื่อนเช็คคูปองก่อนนะคะ บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า เจอกันใหม่ค่ะ